สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่การตัดเกรดแข้งผลงานของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ เริ่มต้นกันที่การตัดเกรดผลงานนักเตะแมนยูฤดูกาลนี้โรนัลโดอยู่ในระดับ A ส่วนซันโชนั้นอยู่ในระดับ E สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับภายใต้การคุมทัพของโซชาในฤดูกาลนี้เดินทางมาถึงเวลาพักเบรกทีมชาติแล้ว ซึ่งได้เวลาที่จะเพ่งมองที่เริ่มต้นฤดูกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนถึงตอนนี้ ผลงานภายใต้การคุมทีมของโซชานั้นค่อนข้างที่ทำให้ผีเข้าผีออก มีทั้งร้อนและก็หนาวเย็น โดยสำนักข่าว Express Sport นะครับได้มีการตัดเกรดฟอร์มการเล่นของแต่ละแข้งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งได้มีการให้คะแนนโดยรวมตั้งแต่ร่วมทีมจนถึงปัจจุบัน เริ่มต้นกันที่รายที่ 1 ครับ ดาวิด เดเคอาระดับ B หลังจากที่ฟอร์มตกลงไปไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ เดเคอานั้นกลับมาทำหน้าที่ได้อย่างดียิ่ง จนถึงตอนนี้เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม แต่การที่เขาไม่สามารถรักษาคลีนชีทได้นั้นเนี่ยทำให้ไม่สามารถเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของโซชาได้ รายที่ 2 ครับวิกเตอร์ ลินเดเลิฟระดับ C เขาเริ่มต้นได้ดีก่อนที่เสียตำแหน่งให้กับราฟาเอล วาราน เพราะพลาดในเกมที่ปะทะกับเอเวอร์ตัน แต่ผลงานด้านอื่นๆของเขานั้นถือว่าไม่ได้แย่มากนัก รายที่ 3 ครับ เอริก ไบยี่ ระดับ D เขาเริ่มเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแค่นัดเดียวในเกมคาราบาวครับที่พ่ายแพ้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-0 ซึ่งการให้สัญญาฉบับใหม่กับเขานั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดูงี่เง่าสำหรับนักเตะที่ยังไม่ดีพอ รายที่ 4 ครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ระดับ B คำชมเชยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราสามารถมอบให้กับเขานั้นคือ ตอนที่เขาได้รับบาดเจ็บ ซึ่งทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องดิ้นรนเป็นอย่างมากในการแข่งขัน และเมื่อเขากลับมาและก็หายดีและมีความพร้อมในการลงสนามแล้ว ก็ยิ่งดีและก็ส่งผลดีกับทีมมากเท่านั้น และก็ดูมีความสุขกับการเริ่มต้นใหม่ที่ดีจนถึงปัจจุบันนี้ รายที่ 5 พอล ป็อกบา ระดับ B เขายังคงมีการแบ่งแยกในเรื่องของความคิด แต่สถิติของเขานั้นกับ 7 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้มากกว่ากาเบรียล เชซุสแล้วก็อับดูรายดูกุเร่ พอล ป็อกบาถือว่าค่อนข้างที่จะมีฝีมืออยู่บ้าง รายที่ 6 ครับคริสเตียโน โรนัลโด ระดับ A เขาเข้ามาเพื่อพิชิตชัยชนะด้วยการสังหารประตูไปมากกว่า 5 ประตู จากหลายการออกสตาร์ทเป็นตัวจริง และเขาไม่เคยทำให้ผิดหวัง การให้คะแนนระดับ A นั้นถือว่าเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลกับฟอร์มของเขามากที่สุดแล้ว รายที่ 7 ครับฮวนมาต้าระดับ B มาต้าเพิ่งเริ่มซ้อมเมื่อหลาย ๆ วันมานี้นะฮะ โดยเขาเนี่ยเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพียงตอนสลับสับเปลี่ยนกับนักเตะเท่านั้น วันที่ดีที่สุดของเขาได้ถูกซ่อนเอาไว้ แถมเขายังทำได้แย่ในเกมกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดหลังจากการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียงนัดเดียวของเขา รายที่ 8 ครับอองโตนี่มาเชียลระดับ C จริง ๆ แล้วนะครับเขาได้คะแนนในระดับ D แต่ผลงานของเขาในเกมพบกับเอเวอร์ตันนั้นกลับมายอดเยี่ยม และก็ทีมมีความคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะสามารถดึงฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดต่อไปเรื่อยๆ รายที่ 9 เมสันกรีนวูดระดับ B หลังจากฤดูกาลที่แล้วนะครับด้วยความฟิตที่ดีของสภาพร่างกาย แล้วก็การยิงไกลในเกมลีก 3 นัดแรกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงแม้ว่ากรีนวูดนั้นจะใช้โอกาสเปลืองมานิดหนึ่งแต่ก็ถือว่าเขาสามารถทำได้ดีเลยทีเดียว รายที่ 10 ครับเจสซี่ลินการ์ดระดับ 4 แต่จริงๆแล้วเนี่ยลินการ์ดอาจจะถูกจัดการอยู่ในระดับ B แต่ความเป็นจริงที่ว่าเขาเนี่ยแทบไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมเลยทำให้ถูกจัดอยู่ในระดับ 4 อย่างไรก็ตามครับการทำประตู 2 ลูกในฤดูกาลนี้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะทำให้เขารับโอกาสในการลงสนามมากเล่นกว่านี้อย่างแน่นอน รายที่ 11 เฟสระดับ D ยังคงถูกมองว่าเป็นจุดอ่อนในทีมณตอนนี้นะครับ และก็ไม่คุ้มนะครับการที่สโมสรนั้นต้องจ่ายเงินจำนวน 52 ล้านปอนด์ให้กับเขา รายที่ 12 ครับบรูโน่ เฟร์นันด์สระดับ B มันเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่ดีครั้งหนึ่งสำหรับบรูโน่ เฟร์นันด์สแต่ความล้มเหลวของเขาในการทำประตูใน 4 เกมสุดท้ายของทีม บวกกับการผิดพลาดในการสังหารจุดโทษ ในเกมพบกับแอสตันวิลล่า แต่เชื่อว่าเขาจะสามารถกลับมาเป็นเดอะแบกของทีมได้อีกครั้งหนึ่ง รายที่ 13 ครับ ราฟาเอล วารานระดับ 4 แมนยูดูเหมือนว่าจะใจเย็นกับราฟาเอล วารานนะครับ แต่แข้งทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ ยังไม่ได้รับการวาดลวดลายอะไรมากเลย รายที่ 14 ครับดิโอโก ดาโลระดับ D ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่แมนยูนั้นให้ความสนใจในการเซ็นสัญญากับคีเรียนทิปเปียครับซึ่งดาโลเองสามารถเล่นเกมบุกได้ แต่ในการป้องกันเขายังมีช่องโหว่มากมายที่ต้องพัฒนาอีกมาก รายที่ 15 ครับเอดิสัน คาวานี่ระดับ 4 เขายังคงไร้สกอร์ในการทำประตู แต่ก็ดูมีพัฒนาการมากยิ่งขึ้นเมื่ออยู่ในสนาม เมื่อมีโอกาสทุกครั้งเขาจะทำอย่างเต็มที่ แค่เขาต้องรักษาความฟิตเพื่อให้เล่นเคียงคู่กับโรนัลโด รายที่ 16 ครับลุคชอระดับ B เขาไม่ใช่ผู้เล่นคนเดิมอีกแล้วนะครับ เหมือนฤดูกาลที่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามครับ เป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล และเขาพยายามที่จะรักษามาตรฐานการเล่นของเขาเนี่ยให้ดีดังเดิม รายที่ 17 ครับ เจดอน ซานโชระดับ E เราไม่ต้องการว่าใครเลยนะครับ แค่ตัวเลข 73 ล้านปอนด์นั้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทุ่มเทลงไป กับผลงานนั้นไม่สูงเท่าค่าตัว ทั้งซานโชนั้นยังยิงประตูไม่ได้ และแม้กระทั่งการแอสซิสต์แต่เราเชื่อว่าเขาจะสามารถพัฒนาได้เรื่อยๆ และคงต้องให้เวลาเขาหน่อย รายที่ 18 ครับ ดีนเฮนเดอร์สัน ระดับ 4 เขาได้ลงเล่นเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ทำให้น่าประทับใจในการพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยการเซฟลูกอันตรายได้หลายลูกนะครับ รายที่ 19 อเล็กเทเรส ระดับ 4 เทเรสนั้นสามารถทำประตูให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมที่พบกับบียาเรอัลล่าสุด แต่อย่างไรก็ตามครับ เขาเป็นแค่ผู้เล่นในทีมซึ่งมาพร้อมกับข้อจำกัดมากมาย รายที่ 20 ครับ อารอน วานบิสก้า ระดับ 4 เป็นแนวรับที่ยอดเยี่ยมเช่นเคยครับ แต่ถ้าหากเขาเนี่ยเล่นตำแหน่งแบ็คขวา เขาจะกลายเป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลก ด้วยผลงานเกมรุกที่เขาดุเดือดอย่างมากมาย รายที่ 21 ครับ เนมยามาติด ระดับ 4 เขายังคงพอมีประโยชน์กับทีมอยู่บ้าง แต่ค่อนข้างยากนะครับที่ตัดสินใจ ถึงแม้ว่าเขารับบาดเจ็บที่ต้นขา แต่เขาก็สามารถคงสถานะที่ดีในทีมเช่นเคยครับ รายที่ 22 ดอนนี่ ฟาน เดอ บิก ระดับ E บางทีอาจจะดูเกรี้ยวกราดไปบ้างนะครับที่โดนนี่ฟานบิกนั้นแทบไม่รับโอกาสในการลงสนามเป็นระยะ 1 ปีเต็ม แล้วก็การตัดสินใจย้ายออกไปจากทีมในเดือนมกราคมนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามอง อาจจะแฟร์สำหรับทุกๆฝ่ายก็เป็นได้ ราย 23 ครับ สกอตต์ แม็กโทมิเน่ระดับดี อาการบาดเจ็บยังคงขัดขวางเขาอย่างชัดเจนในการพัฒนาฝีเท้า และก็โชว์ความยอดเยี่ยมของเขา แข้งชาวสกอตแลนด์รายนี้มีคุณสมบัติพิเศษมากมาย แค่ต้องฟื้นฟูสภาพร่างกายและความฟิตของเขาก่อนเริ่มกำหนดการแข่งขัน สำหรับข่าวต่อมาปีเตอร์คราวส์อดีตกองหน้าของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับออกโรงแนะนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าควรทุ่มซื้อดิแคนไรซ์หรือไม่ก็คาวินฟิลิปนะครับมาเติมเต็มแดนกลาง หากยังพอลุ้นแชมป์ลีกอย่างจริงจังในฤดูกาลนี้ ส่วนตัวผมมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องการกลางรับที่สามารถเชื่อมนักเตะในแต่ละตำแหน่งให้เล่นด้วยกันได้อย่างเสถียรที่สุด โดยเฉพาะในจังหวะสวนกลับซึ่งเป็นไม้เด็ดของพวกเขา เคเรซี่กล่าวกับเมลสปอร์ตว่าแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับการเฟ้นหามิดฟิลด์ตัวรับที่ทำลายเกมฝ่ายตรงข้ามได้แบบเด็ดขาด มีการเปิดบอลขึ้นข้างหน้าอย่างแม่นยำ ไปพร้อมๆกันในคนคนเดียวกัน แต่ถ้าให้ผมมองหานะครับคงเป็นชาลีอลอนโซนะครับในสมัยที่พีคๆกับลิเวอร์พูลเป็นตัวอย่างนะ นั่นแหละความสมบูรณ์แบบเลย และหากจะหาใครสักคน ทำได้ใกล้เคียงกันระดับนั้นปัจจุบันผมมองว่าเป็นเดแคนไรซ์ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็คาวินฟิลิปของลีดยูไนเต็ดเพียง 2 คนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ซึ่งทั้งคู่นะครับตกเป็นข่าวลืออย่างหนักกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาพักใหญ่แล้ว หากเป็นไปได้นะครับโซชาควรกล้าทุ่มเงินก้อนโตอีกสักก้อนหนึ่งนะครับทันทีที่ตลาดการซื้อขายนักเตะเปิดขึ้น และหากได้1ใน 2 คนนี้เข้ามาเสริมทัพจริงๆแล้วเราก็ยูไนเต็ดจะขยับขึ้นมามีโอกาสลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวเหนือคู่แข่งคนอื่นๆทันที การที่เกมรุกของพวกเขาอยู่ไม่ค่อยหลากหลายมากเท่าไหร่นักนะครับทั้งๆที่แนวรุกล้วนเป็นระดับท็อปของโลกแทบทุกคน ก็เพราะไม่มีมิดฟิลด์ที่สามารถเชื่อมเกมประสานงานการเล่นเข้าด้วยกันได้ลงตัวนั่นแหละ หากจุดนี้เติมเต็มเมื่อไหร่นะครับยูไนเต็ดเนี่ยจะอันตรายจนแทบหยุดไม่อยู่อย่างแน่นอน สำหรับข่าวต่อมาครับเอดิสันคาวานี่บอกสื่อบ้านเกิดไปถามปากจากโซชาเองนะครับซึ่งโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับให้เหตุผลในฤดูกาล 2021-22 นี้นะครับส่งแข่งน้อยส่วนตัวพร้อมทำทุกอย่างตามวิถีมืออาชีพ แม้บทบาทแค่ตัวสำรอง เอดี้ได้ใช้ออปชั่นในการต่อสัญญาจากเดิมเพิ่มเติมอีกหนึ่งซีซั่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ทว่าต้องแลกกับการเสียเสื้อแข่งเบอร์ 9 พร้อมแชร์เวลาในการลงสนามกับดาวยิงโปรตุเกสเมื่อบวกกับคนที่ยังอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอองโทนี่มาร์เชียลเมสันกรีนวูด หน้าใหม่อย่างซานโชและก็ตัวลูกหม้ออย่างมาคาเดฟฟอร์ดก็ยิ่งส่งผลต่อหัวหอกวัย 34 ปีรายนี้มากกว่าเดิม ในโลกของฟุตบอลเนี่ยคุณต้องรีบเตรียมตัวไว้ให้พร้อมนะครับและนี่คือหนึ่งในกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ผู้เล่นระดับสูงการเปิดปากกับเอลออฟแชร์วาดอครับบางทีเวลาคุณลงสนามบ่อยนะครับบางครั้งคุณรับโอกาสน้อยและผู้จัดการทีมคือผู้ตัดสินใจ แต่นั่นไม่ได้ทำให้คุณหยุดซ้อมหนักเพื่อให้ตัวเองนั้นพร้อมการแข่งขันอยู่เสมอฤดูกาลลีกเนี่ยก็เพิ่งเริ่มต้นขึ้นนะครับผมยังจำเป็นต่อทีมแม้ไม่มากเท่าปีก่อนแต่การที่ตัวเองอยู่กับสโมสรก็เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของทีมเขานี่ลงแค่4นัดฤดูกาลนี้โดยเขาเป็นตัวจริงแค่หนเดียวแมตช์สุดสัปดาห์เสมอกับเอเวอร์ตัน 1-1 ที่ผ่านมา อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ